ธรรมะจากต่างแดนสวัสดีค่ะ วันนี้ วีก็ จะมาพูดเรื่อง การ ดูกายเพื่อรักษาใจ เราดูยังไง เราทำยังไง อันนี้เป็นวิธีเฉพาะตัวเฉพาะตนนะคะ เป็นของวิ วิก็จะแค่เล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ส่วนที่ตัวเองเป็น ทีนี้ ส่วนตัววิเองอ่ะ วิเริ่มแรกเลยจากการที่เข้ามาเจริญภาวนาทำยังไงที่เขาเรียกว่าภาวนาสำหรับวิ คือ ใช้ดูอาการของกายเป็นหลัก รู้อาการของกายเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ คลิปล่าสุดที่ออกไปก็คือ วิธีการปฏิบัติเบื้องต้นอ่ะ วิทำแบบวิธีนั้นมาตลอด แต่เบื้องต้นสมัยก่อนเลย เริ่มปฏิบัติธรรมเลย นั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านอ่ะ พอหลังสวดมนต์อ่ะ นั่งได้เป็นชั่วโมงเลยนะ นั่งเองอ่ะ นั่งภาวนาน่ะ นั่ง นั่งดูยุบพองอะค่ะ แต่ไม่ได้ดูท้องขยับนะคะ ดูว่ายุบพอง หายใจเข้าก็ยุบ หายใจออกก็พองอย่างเงี้ย เออ หาย สลับกันไปสลับกันมา ยุบพอง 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 หายใจเข้าหายใจออก ยุบพอง คือสร้างคำว่ายุบกับพอง ดูดูลมที่จมูก เพราะว่าตอนนั้นเราไม่เข้าใจ แล้วก็ฟังจากวิทยุ ทีนี้พอฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอจิตมันเริ่มเป็นสมาธิ ก็เริ่มฝึกอย่างเงี้ยมาทีนี้พอเริ่มไปปฏิบัติธรรมจริงจัง ก็เริ่ม เดินจงกรม สายยุบพองเนี่ยค่ะ เดินขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ก็เดินจน จนสมาธิตั้งมั่นอยู่กับกายอะค่ะ ทำไมถึงรู้ว่าตั้งมั่น คือมันไม่ดิ้นรนออกไปข้างนอก เวลาคิดก็กำหนดว่าคิดหนออยู่ที่ใจเรา มันก็เลยหมุนเป็นวงกลมอยู่ภายในกายเราอะค่ะแต่ตอนนั้นสมัยก่อนเวลาคิดหนอ วิก็ใช้คิดหนอเนี่ยวิจะวิ่งมาที่สมองนะ เอาหัวใจวิ่งมาที่สมอง ได้ยินหนอก็เอาหูมาได้ยินที่หูกระใจมารู้ที่หู เพราะบางครั้งอ่ะพอเราเห็นอย่างเงี้ย มันจะเห็นการทำงานของสมองอย่างตัววิเองอ่ะ พอกำหนดว่าคิดหนอ มันจะเห็นขณะที่คิดอ่ะ มันเหมือนเรากำมือ สมองก้านคอต้นคอมันถูกเกร็งถูกรัด ทีนี้พอเรากดว่าคิดหนอคิดหนอ อาการคลายอ่ะมันค่อยๆคลายออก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  ก็คือลักษณะที่สมองหรือ ความคิดขมับกล้ามเนื้อต่างๆที่มันถูกรัดอ่ะมันค่อยๆคลายออก คือเฝ้าสังเกตอาการของกายแบบนี้นะคะ ตัวที่วิเข้าสังเกต อย่างหูได้ยินเนี่ย กำหนดว่าได้ยินหนอ มันบางทีมันไม่ทันแล้วไงมันได้ยินไปแล้วถ้าวันไหน สติดีๆอ่ะ คือ จับได้ทันก็รู้หนอไปรู้ที่หูอะ ขณะที่พระเทศน์อ่ะมันจะได้ยินเสียงบุ๊บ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 เสียงเหมือนลมเข้ามาปะทะผนังหูเฉยๆอ่ะมันจะไม่ได้ยินมันจะไม่มีตัวแปลภาษา ฝึกแบบนี้ค่ะ ฝึกจากการนั่งการเดินจนสมาธิแนบแน่นแล้วอ่ะทีเนี้ยเวลามาทำกิจกรรมอย่างอื่นอ่ะ วิก็ ภาวนาไม่หยุด ทันบ้างไม่ทันบ้างทีนี้พอกลับมาอยู่บ้านการใช้ชีวิตปกติ นี่ก็การใช้การภาวนาเป็นหลักจนกระทั่งเห็นสภาวะจิตเคลื่อน ก็คือเห็นความคิดของตัวเองอ่ะใหม่ๆอ่ะเราคิดเราก็เห็นเราก็ตามไม่ทัน ตามความคิดไม่ทันรู้ทีมันเกิดอารมณ์ไปแล้ว พอได้ยินหนอมันก็ไม่ทันรู้ทีก็โกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอทีนี้ไอ้ความโกรธน่ะก็มาดูที่ใจความชอบก็มาดูที่ใจวิ่งไปวิ่งมาวนรอบกายนี่แหละค่ะคือไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย วนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยพอวนไปมากๆๆมันก็ยิ่งสมาธิมันก็ยิ่งยิ่งมากขึ้นสิ่งที่เราสะสมมา จนกระทั่งมันเห็นอาการของกายอ่ะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะความคิดอ่ะ มันเป็นแค่อาการของกาย คือร่างกายสังขารที่เขาเรียกกันเนี่ยก็คือกายหยาบเนี่ย มันได้รับกระทบจากหู มันก็ส่งมาเป็นตัวสัญญาคือความคิด ความคิดตรงนี้แหละ ที่มันเป็นสัญญา สัญญาตัวเนี้ยมันถูกสะสมไว้ แล้วมันมาสร้างให้เกิดอารมณ์คือการปรุงแต่งเสริมเข้าไปอีกสัญญาความคิดตัวเนี้ยมันขณะที่มันผุดขึ้นน่ะ ถ้ามันผุดจากตัวสัญญาอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไม่มีอารมณ์เข้าไปกอดรัดน่ะหมายถึงว่าไม่มีตัวเราเข้าไปเด้งเข้าไปรับเนี่ย เข้าไปยึดเนี่ย อารมณ์มันก็จะไม่เกิด ความคิดมันก็จะดับไปแค่สัญญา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 ตัวนี้ก็เชื่อไม่ได้ สัญญาก็คือความคิดนั่งอยู่ดีๆเนี่ยแล้วมันผุดความคิดขึ้นมา นอนนอน นึกคิดนึกถึงเรื่องเมื่อวานขึ้นมาแล้วเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยค่ะตัวสัญญาตัวนี้แหละตัวความคิดตรงนี้แหละ ที่เรามาเฝ้ารักษาดูแลที่วิบอกว่าดูกายเพื่อเข้ามารักษาใจดูกายอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสมาธิมันก็จะโจทย์อยู่กับกาย ใจวิ่งไปกระทบอารมณ์อะไรมันก็จะสามารถอ่านตัวเองออกว่า เราเกิดอะไรขึ้นกับใจเรา มันก็จะเกิดการพัฒนาพอปฏิบัติไปเรื่อยๆมันมีตัวเรามันมีตัวเราเราถึงได้ดีเราถึงได้เก่งเราถึงได้ทำอะไรแล้วมันมีเราเข้าไปเป็นอ่ะอารมณ์ร่วมมันก็เกิด มันสร้างอารมณ์ตัวตัวอื่นกลับมาเพราะว่า มันมีเราเข้าไปเป็น แต่พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นไอ้ตัวตนเนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็นเราเนี่ยมันวิ่งคู่มากับความคิด พอมันเกิดคิดปุ๊บตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาแทรกระหว่างกลางก่อนการปรุงแต่ง มันก็จะเห็นขึ้นมาเร็วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นใจมันก็เริ่มกับเคลื่อนไหวๆแต่ไม่ดันออกไปเป็นอารมณ์เนี่ย มันก็จะค่อยๆเห็นพัฒนาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพามาเพื่อรักษาใจ ทุกวันเนี่ยเราใช้ชีวิตกัน มันก็เหมือนคนประมาทนะคะ เราเกิดกันมาชาติหนึ่งเนี่ย เกิดมาอายุไม่เกินร้อยปีหรอกอายุเป็นร้อยเนี่ยสังขารมันเป็นยังไงมันเสื่อม มันมีแต่เจ็บมีแต่ป่วยมีแต่ทุกข์ตอนนี้สังขารที่เรายังใช้อยู่เนี่ยวิว่า แต่ละคนที่ได้ได้เข้ามาสู่เส้นทางของการ ศึกษาธรรมะเนี่ย กายที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเราอาศัยพิจารณากายมองดูที่ความเสื่อมสลายดูที่พิจารณาดูที่ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเนี่ยมองเห็นเนี่ย ตอนที่เราเป็นเด็กเราก็แก่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพิจารณามาเรื่อยๆเรื่อยๆดูสิ ตอนนี้ มันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เหลือเวลาอีกกี่วันซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ ให้ย้อนกลับมาดูใจตัวเองเนี่ยดูกายเพื่อรักษาใจดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเห็นอารมณ์ปรุงแต่ง อารมณ์ปรุงแต่งเนี่ย นี่แหละ ตัวสร้างภพสร้างชาติสร้างการเกิด สร้างทุกข์สร้างโทษให้แก่เรา มันไม่ต้องไปคิดถึงการเกิดอะค่ะแค่ปัจจุบันขณะเนี่ย มันก็สร้างโทษให้กับตัวเราแล้วเกิดความคิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าดีหรือชั่วว่าดีหรือร้ายอะไรก็แล้วแต่ มันมีตัวเราเข้าไปกอดรัด พอเราเข้าไปกอดรัดน่ะไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วนะเราเข้ามาปฏิบัติธรรมอ่ะเพื่อศึกษาให้เห็นตัวนี้ เมื่อเข้าใจแล้วว่าเออ เมื่อคิดมันก็เป็นทุกข์เนี่ย มันจะเริ่มสลัดออก มันจะสลัดออกได้ยังไง เราเริ่มเห็นไงว่าทุกข์เนี่ยเริ่มไม่เชื่อถือความคิดตัวเองอ่ะอ้าวคิดนี่ มันจะเริ่มเห็นอ้าวคิดนี่มันก็เป็นสัญญานะไอ้สัญญาเนี่ยที่เรามีเนี่ย ความรู้ได้หมายจำเนี่ยจากความคิด เชื่อไม่ได้อีกเพราะว่าเรียนรู้มาผิดๆถูกๆมันก็จะเริ่มสลัดออกสลัดออกสลัดออก มันก็จะเริ่มเห็นตัวเราตัวเราที่โผล่แทรกขึ้นมา มีเราคิดเราทำเราเป็นไอ้ตรงนี้แหละค่ะ ไอ้ตรงนี้แหละจะช่วยรักษาเรา เขาเรียกว่าเจอยา เราเห็นทุกข์ของความคิดเห็นโทษของความคิดแล้วเนี่ย เราเข้ามารักษาเราได้ยังไงไม่ใช่ห้ามไม่ให้คิดมันจะเพิ่มทุกข์เรามีหน้าที่ดูดูแล้วเฝ้าสังเกตว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเฝ้าสังเกตอาการของกายดูซิว่า ขณะที่คิดน่ะกายมันเป็นเช่นไร ให้วิ่งกลับมาดู แล้วพิจารณาสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเห็นในปฏิบัติไปเรื่อยๆยิ่งปฏิบัตินานยิ่งเลว ตัวเรานี่เลวเลวมาก มันจะเห็นความเลวของตัวเอง ตอนที่เราเป็นไม่ใช่ผู้ดูเฝ้าดูอาการของกาย อาการของใจเนี่ย เราจะไม่เห็นหรอก มันมีแต่ความดีอะตัวเราอะ เราจะหาข้อเสียเราไม่ได้เลยนะ มันเข้าข้างตัวเอง มันมีตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าเอาเราเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานเพื่อไปวัดของคนอื่นว่าเขาดีไม่ดี ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบ ถูกต้องหรือผิด เราเอาตัวเราเป็นศาลเตี้ย เป็นผู้พิพากษา ไปตัดสินชีวิตคนอื่นเขาว่าดีไม่ดี ไม่ใช่คนอื่นเขาไม่ดีตามเรานะ เราเองต่างหากเป็นผู้รับโทษ มองให้เห็นนะคะ เฝ้าดูตรงนี้แหละ พัฒนากาย พัฒนากายตรงไหน กายได้พัฒนาตรงที่ว่า เวลาเราไม่เกิดความคิด เราไม่เกิด เราเห็นนะ เราเห็นอัตตา เห็นตัวตน เห็นความหนัก ความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองเนี่ย อาการพวกนี้มันก็จะก็คลายลง คลายลง คลายลง ทุกข์ก็คลาย ธาตุมันสมดุล ธาตุมันสมดุลในภายในร่างกายเรานี่แหละ มันก็ทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้น รักษากายรักษาใจเนี่ย มันได้ทั้งสองอย่างเลย ลองสังเกตดูสิในแต่ละวันอะ ดูสิว่า เวลาเราคิดน่ะ เราทันไหม เราพามันกลับมาได้ไหม ที่บ้านหลังนี้ ที่กายสังขารเราเนี่ย เราพาเขากลับมาได้ไหม ถ้ายังพากลับมาไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธี หาวิธีช่วยตัวเรานะคะ ทำยังไงให้ฝึกกลับมาที่กายเราให้ได้ ถนัดแบบไหนก็ภาวนาแบบนั้นนะคะ ถนัดดูลมก็ดูลม ถนัดใช้อาวุธก็ใช้ อย่างวิถนัดบริกรรม ใช้คำภาวนา วิก็ใช้ ใช้เพื่อมาเป็นเครื่องพยุง ให้พามันกลับบ้านก่อน วันไหนที่เราแข็งแรงเราก็ทิ้งทุกอย่างเหมือนกันล่ะค่ะ ทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวความคิดตัวทุกข์ตัวเนี้ย มันจะเห็นเลยธาตุแท้ของความคิดมันคือทุกข์ พอเห็นว่าทุกข์แล้วเราจะก่อทุกข์ไหม เราก็จะค่อยๆคคลาย ค่อยๆคลายออก ทุกข์ตัวเนี้ย เพราะการปรุงแต่งนี่แหละ พูดไปวนไปวนมามันก็ที่เดิมนี่นะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ หนึ่งขณะหนึ่งเนี่ย เราปราศจากจากตัวตน ปราศจากจากการที่มีกิเลสตัณหาครอบงำ เราก็สะสมหนึ่งขณะเนี่ย เฝ้าดูใจเราไปเรื่อยๆ จนเห็นใจอ่ะมันแปรสภาพไปยังไง เห็นอารมณ์มันเกิดจากอะไร เราจะเฝ้าเรียนรู้ตรงนี้แหละ เห็นกาย แล้วก็มาเห็นใจ แล้วมันจะไปเกิดอารมณ์ตรงไหน มันจะมีตัวเราแทรกผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาทุกขณะ ทุกขณะ ทุกขณะ ถ้าเราเห็นตัวเราผุดขึ้นมาได้เนี่ย พอเราไปรู้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเราก็จะสลายไปอีก มันก็จะสลายไปทีละครั้ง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  สลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง มันเริ่มเห็นชัดแล้วโอ้ ตัวเราแม้กระทั่งขันธ์ห้าตัวเราแม้แต่อาการของกายของความคิด อ่ะมันไม่จริงเลยทั้งนั้นเลย มันเป็นของที่ผ่านเข้ามา แล้วมันก็ไปมันดับสลายเสื่อมสลายไปเหมือนอย่างอื่นมันลมหายใจมีเข้ามีออก ความคิดก็เช่นกันมันแค่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปตัวเราเองที่เข้าไปยึดไอ้ตัวนี้ก็เริ่มฉลาดขึ้นมันจะเริ่มปล่อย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 ไปเรื่อยๆเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เพื่อพัฒนาตรงนี้นะคะเพื่อให้เห็นตรงนี้เพื่อให้เข้าใจตรงนี้ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ทำพูดง่ายทุกครั้งนะคะแต่ก็ทำก็ยากทุกครั้งแหละ ถ้าเราไม่เพียรที่จะดูเราก็สร้างวิบากกรรมกลับมาเกิดกลับมาตายกันอยู่นี่เนี่ยใครมากระทบก็กระทบที่เราอยู่ดี หูได้ยินเสียงใจก็คิดแล้วโอ้เขามาไอ้นู่นไอ้นี่เราใจมันก็ไหลไปปรุงแต่งเชื่อมันอีก สร้างภพสร้างชาติอีก เรามาตัดภพตัดชาติด้วยการรู้ให้เท่าทันความคิดนี่นะคะ รู้ให้เท่าทันว่าตัวเองกำลังคิด แต่ไม่ได้ไปห้ามว่ามันคิดอะไร หน้าที่ก็คือเป็นผู้ดูดูไปเรื่อยๆมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆมันเหมือนกันเราเปิดกล่องนะคะเปิดออกทีละชั้นละชั้นละชั้น เราเริ่มเห็นจิต ภายในแล้วเนี่ย ทีเนี้ยมันจะเรียนรู้อยู่ภายในกายเราเราจะไม่ไปวุ่นวายกับใคร ฝึกให้ถึงตรงนี้นะคะพยายามพยายามพยายามอย่างตัววิเองอ่ะพี่ก็พยายามเพียรดูอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งว่ามันค่อยๆสลายลงไปสลายลงไปสลายลงไป ทุกวันเนี้ย พอเราฝึกไปเรื่อยๆพอมันเห็นว่าไม่ใช่ของเราแม้กระทั่งเนี่ยพี่จะบอกให้ว่า ที่กายที่เราอาศัยอยู่เนี่ย เราจะเข้าใจเราจะลึกซึ้งคำว่าเป็นผู้อาศัย กายสังขารร่างกายกายหยาบเนี่ย เราเป็นผู้อาศัย ตอนนี้เราก็เป็นผู้อาศัยอาศัยกายดู ดูอาการของกายเนี่ยเห็นอาการของกาย เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็ไม่ได้อยากดูแล้วอาการของกายมันก็เข้ามาเฝ้าดูจิตดูใจเจ้าของอย่างเดียว ว่าไปแตะต้องใครว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรเคลื่อนไหว นี่มันพิจารณาแบบนี้พอพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเริ่มปล่อยมันเริ่มวางมันเริ่มละ มันถูกฝึกฝึกจนมันเห็นว่ามันทำเป็นเรื่องปกติ มันเห็นเป็นเรื่องปกติ นี่แหละความเป็นปกติของจิตมันจะเกิดขึ้นมันจะเห็นเลยว่า ใจเราอ่ะไม่ได้เข้าไปกอดรัดอะไรเลยนะจิตเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปยึดอะไรเลยแต่ไอตัวที่เข้าไปยึดคือตัวที่เราไม่รู้ตัวที่เราหลงตัวที่เราถูกห่อหุ้มมาเนี่ย เหมือนเราก็แกะกล่องออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆไอ้กล่องข้างในนะมันว่างเปล่านะ เรา เราใส่กล่องอ่ะ เราสะสมมาหลายภพหลายชาติแล้วเราเปิดออกทีละกล่องละกล่องละกล่องเนื้อในข้างในแท้ๆเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า เพราะว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยเขาไม่ได้กอดรัดสิ่งใดไว้เลยเราเองต่างหาก พอมันเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ย กายก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นแค่อาการธรรมชาติโดยธรรมชาติของขันธ์ห้า มันจะขาดจากความเป็นยึดมั่นถือมั่น มันจะขาด ขาดจากอะไร ขาดจากตัวตนมันจะเห็นเพราะตัวตนเราถูกเห็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ปล่อยมาเรื่อยๆแค่ปัจจุบันขณะหนึ่งเราก็เห็นตัวเรา เห็นตัวเราว่าเราไปคิดเราไปนู่นเราไปนี่เราไปคิดเราไปกินเราไปชอบเราไม่ชอบ ไอ้เราตัวเนี้ยมันก็ค่อยๆถูกสลายไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นมันบ่อยๆก็ถูกล้างไปเรื่อยๆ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 ใจตัวเนี้ยมันก็ค่อยๆเผยความจริงไอ้ที่มันใสอยู่ข้างในไอ้เปิดกล่องมาแล้วอ้าว มันไม่มีอะไรเลยนี่นา เราไปหลงว่ากล่องมันใหญ่ไปหลงแบกหลงยึด ไปไหนก็กระเตงกล่องอันนี้ไปก็คือกายสังขารนี่ไงกระเตงมันไปพอเปิดดูข้างในอ้าว มันไม่มีอะไรที่มันเป็นของเราเลย นี่แหละ ฝึกเพื่อให้เห็นตรงนี้ล่ะค่ะฝึกให้เห็นเนี่ยที่เรามาหลงยึดเกิดตายกันเราหลงไหลในธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว เรามาหลงก็ทุกข์สุข กับธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว มันจะเข้าไปข้างในในใจเราไม่ได้เลยสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นแต่มันก็ดับสลายไปอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นขณะนั้นมันก็ดับ พูดจบมันก็ดับไปตรงนั้นพูดจบก็ดับไปตรงนั้น เกลียดใครไม่ชอบ มันก็ดับไปตรงนั้นเพราะอันนั้นมันเป็นอาการเป็นสัญญา เป็นสิ่งที่เราเคยสร้างเอาไว้วันนี้เราไม่เชื่อมันแล้วจิตใจเราเข้มแข็งแล้ว เราเห็นแล้วโอ้ มันก็ไม่เที่ยงมันก็แค่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป มันเกิดขึ้นมามันก็สลายดับไปแค่นั้นเองไม่มีตัวเราเข้าไปยึดอาการใดๆทั้งสิ้น มันจะเห็นเลยว่ากายเนี่ยโอ้โห มันจะเข้าใจเลย ว่ากายเนี่ยมันเป็นอะไร เราเป็นแค่ผู้อาศัย อาศัยสังขาร ความรู้ได้หมายจำเรากอดเรายึดมันไว้เนี่ยทุกทั้งนั้นเลยทุกท่วมหัวเลยใครพูดเนี่ย ใจมันก็เจ็บไปหมด มันบันทึกเอาไว้ เขาทำอย่างนี้กับเรา เรากอดมันไว้ เราไม่ฝึกที่จะปล่อยมันอะ ภพหน้าชาติหน้าอีกกล่องเนี้ยก็ยังอยู่เพิ่มชั้นไปอีกกล่องนึงดูสิแบกกล่องเปล่าอะ แบกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เราสะสมคนเนี้ยเราเห็นครั้งแรกเลยไม่ชอบเลย ไม่ชอบเกิดจากอะไรอ่ะ ความรู้ได้หมายจำอาจจะไม่ใช่ชาตินี้ก็ได้อาจจะเป็นชาติที่แล้ว เราแค่มีหน้าที่รู้ให้ทันไม่ต้องไปไหลตามมันโอ้เมื่อชาติที่แล้วทำอะไรกันมาเนาะ ชาตินี้ต้องมาชดต้องมาใช้กันกูทำให้กูทุกข์เหลือเกิน นี่กลายเป็นสร้างความทุกข์พูดกับตัวเองบ่อยๆก็กลายเป็น ใหม่ๆมันก็เหมือนรู้เรื่องพอพูดไปพูดมามันกลายเป็นพลาดมันกลายเป็นสร้างภาระมันกลายเป็นเพิ่มทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจออะไรก็แล้วแต่ให้กลับมาที่กายเป็นหลัก กลับมาแค่ปัจจุบันขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เนี่ยเส้นทางในการฝึกเนี่ยมีฝึกมาแบบนี้นะคะ ฝึกเพียงที่จะดูใจเจ้าของนี่แหละ สิ่งใดที่มันไม่ชอบอ่ะมันไม่ชอบมันเกิดจากอะไรสัญญาเราเคยบันทึกไว้เราไปห้ามสัญญาไม่ได้แต่เราไม่เชื่อไงไม่เชื่อความคิดไม่เชื่อสัญญา เราเกิดคิดเราเกิดปรุงแต่งขึ้นเราไม่เชื่อมันไงมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็แค่หนังในทีวีไง แสดงแสดงจบก็จบไปแต่ดูหนังดูละครเนี่ยดันเอามาเป็นตัวเราซะนี่ ดันเอามาเป็น เราไปเป็นนางเอกเราไปเป็นนางร้ายเนี่ยเห็นไหมในชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้น เราอาศัยโลกใบนี้ อาศัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเห็นเลยความเป็นไม่จริงมันเกิดขึ้นตรงไหนที่เขาว่า เห็นนกก็ไม่เป็นนกอ่ะเพราะมันรู้เลยว่าวันหนึ่งที่เราไปเจอน่ะว่าโอ้ มันเป็นสิ่งที่เขาสมมุติเขาสร้างขึ้นชื่อเนี่ยเขาก็ตั้งขึ้น ไอ้นกเนี่ย มันก็เป็นแค่ธรรมชาติธรรมชาติจากธาตุทั้งสี่เหมือนกัน เราก็ไปตั้งชื่อไอ้ชื่อนี่ก็ถูกยึดมาอีกนกก็แบ่งเป็นหลายสายพันธุ์เห็นไหมแค่นกตัวเดียวนะ พอเราไปเห็นสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งกายเราเนี่ยพอเราเห็นชัดเจนนะมันเป็นแค่ธาตุ ธาตุมันมาจากไหน ธาตุมันมาจากธาตุดินน้ำลมไฟแล้วมันมาจากไหน มาจากอารมณ์ที่เราเคยสร้างสร้างกันไว้ที่เราสะสมไว้เราเองเป็นผู้สร้างเป็นผู้สะสม สะสมจนมาเกิดมาเป็นเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ย โดยมาอาศัยตัณหาของพ่อกับแม่พ่อกับแม่เป็นใคร ก็เป็นคนที่เราเคยสร้างร่วมกันมานั่นแหละ ร่วมกันมาเป็นวัฏจักรเนี่ย ผัดกันเกิดผัดกันตายผัดกันเป็นพี่ผัดกันเป็นน้องผัดกันเป็นแม่ลูก ปู่ย่าตายายเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกโอ้สารพัดสัตว์ที่จะเป็นกันมา เราน้อมจิตน้อมใจไปให้เข้าใจในวัฏจักรแห่งการเกิดแบบนี้ ปฏิบัติใหม่ๆต้องฝึกให้ใจมันเกรงกลัวต่อบาป คนแก่ๆเขาก็หลอกเอออย่าเถียงพ่อเถียงแม่นะเดี๋ยวบาปเขาไม่ได้หลอกหรอกเขาฝึกเรา บาปที่ที่ว่าไม่ให้ใจเราไปแตะต้องผู้อื่นไม่ไปล่วงเกินผู้อื่น ไม่ล่วงเกินผู้อื่นด้วยความคิด ความคิดไม่เกิดการกระทำก็ไม่มี ฝึกไปเรื่อยๆมันจะเห็นยิ่งอาศัยธรรมชาติเนี่ย เอาธรรมชาติเห็นธรรมชาติอีกที และเราก็อาศัยธรรมชาติ เรายึด ธรรมชาติมาเป็นของเราเราก็เลยต้องกลับมาเกิดเราอาศัยธาตุดินน้ำลมไฟมาเกิด เราก็อาศัยธาตุตัวเนี้ย มาเกาะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้สร้างมาเป็นอารมณ์ มันก็ทำให้เราเกิดอีกนั่นแหละมันก็วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจตัวเองเฝ้าดูเจ้าของเฝ้าดูอารมณ์ให้มันเห็นเนี่ยความเป็นจริงว่าความเป็นจริงมันไม่มีอะไร มันแค่เป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเกิดจากธาตุดินน้ำลมไฟที่มาก่อรวมกันเป็นขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยก็แยกเป็นกายเวทนา ไอ้สิ่งที่เกิดเป็นอารมณ์ต่างๆเนี่ยทำให้ตัวเราเข้าไปยึดเราก็ค่อยๆเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาเผยความจริงให้เห็นไปเรื่อยๆเราก็ค่อยปล่อยก็ค่อยๆวาง พอศึกษาไปเรื่อยๆมันจะเห็นเนื้อแท้ของธรรมชาติเนี่ยมันคืออะไร มันไม่มีอะไรเลยในกล่องที่เราดูดูซ้ำดูซากดูซ้ำดูซากจนจิตมันสลัดออก มันไม่เอาแล้ว ขอดูเฉยๆดีกว่า อารมณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยปะทะการพูดจายังอาศัยสมมุติ พอเรายังอยู่ในโลกปัจจุบันอยู่เรายังไม่ได้ตายขันธ์ห้ายังตั้งอยู่ เรายังต้องอาศัยสมมุติเพื่อมาสื่อสารกันเพื่อมาพูดกันแต่เราอ่ะ อย่ายึดในสิ่งที่มันเป็นสมมุติ อย่ายึดว่านี่คือลูกของเรา ถ้ายึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นยึดสิ่งไหนก็ทุกข์สิ่งนั้น ยึดอารมณ์ยึดกายทุกข์ทั้งนั้นเลย เรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะให้มันแจ่มแจ้งนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ